วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่ชวนให้คิดตามนะครับ ว่าด้วยเรื่องประสิทธิภาพของกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าเมื่อต้องมาเจอกับอำนาจอธิปไตยจริง ๆ ของแต่ละชาติแล้วเนี่ย มันจะยังใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่า นี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่เป็นแกนกลางของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยว่า ระหว่างกลไกที่โลกทั้งใบร่วมกันสร้างขึ้นมา กับความเข้มแข็งที่แต่ละประเทศต้องมีเอง อะไรกันแน่ที่จะปกป้องแผ่นดินของตัวเองไว้ได้จริง ๆ บทวิเคราะห์นี้จะพาเราไปหาคำตอบผ่านกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เคสระดับโลกที่บทวิเคราะห์นี้หยิบขึ้นมาเป็นตัวตั้งต้นกันก่อน เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าทำไมประเด็นนี้ถึงกลายเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอย่างจริงจัง ตัวเลข สิบสี่ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เลขธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือจำนวนของประเทศในยุโรป บวกกับแคนาดา ที่ออกมาร่วมกันแสดงจุดยืน ประณามการตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วกลไกของโลกมันทำงานยังไงกันแน่ แล้วทำไมชาติตะวันตกเหล่านี้ถึงออกมาประณามล่ะ เหตุผลที่เขาหยิบยกขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่ามันอ้างอิงอยู่บนหลักการสากลทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศก็ดี การยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งก็ดี หรือการเป็นอุปสรรคต่อสันติภาพก็ดี ซึ่งถ้าว่ากันตามทฤษฎีแล้วเนี่ย กลไกระหว่างประเทศควรจะต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้สิ ใช่ไหม แต่นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เพราะบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เน้นย้ำว่า ถึงแม้ประชาคมโลกจะส่งเสียงประณามมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เป็นเวลาหลายสิบปี แต่ในโลกของความเป็นจริง การขยายถิ่นฐานกลับไม่เคยหยุดลงเลย มันเหมือนกับว่าเสียงเหล่านั้นเป็นแค่เสียงในอากาศที่ไม่มีความหมายอะไรเลย พอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น สถาบันระหว่างประเทศที่ดูยิ่งใหญ่ ศาลโลก สนธิสัญญาต่างๆทำไมถึงดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลย ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูคำอธิบายจากมุมมองของผู้เขียนบทวิเคราะห์ชิ้นนี้กัน ภาพนี้มันสะท้อนความจริงสองด้านที่มันขัดกันเองแบบสุดๆเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือโลกในอุดมคติ ที่มีความพยายามต่างๆ ผ่านศาลโลก ผ่านสนธิสัญญา แต่พอตัดภาพมาอีกด้าน คือโลกแห่งความเป็นจริงที่บทวิเคราะห์นี้มองว่า การลุกคืบมันก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่ดี นี่คือความย้อนแย้งที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ เอาละจากภาพใหญ่ระดับโลก ทีนี้ผู้เขียนบทวิเคราะห์ก็ได้ดึงเรื่องกลับมาสู่สถานการณ์ที่ใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิด เพื่อจะทดสอบดูว่าตรรกะเดียวกันนี้เนี่ยมันจะใช้กับภูมิภาคของเราได้หรือเปล่า โดยหยิบยกกรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาครับ คือผู้เขียนไม่ได้แค่ยกตัวอย่างลอยๆนะครับ แต่เขาเชื่อมโยงตรรกะจากกรณีของเวสต์แบงค์เนี่ยมาทาบลงบนสถานการณ์ชายแดนไทยแบบตรงๆเลย เพื่อชวนให้เราคิดตามว่า เอ๊ะ หรือว่าหลักการเดียวกันเนี้ยมันกำลังทำงานอยู่ในบ้านเราเองเหมือนกัน เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ บทวิเคราะห์นี้ก็เลยลองตั้งสมมติฐานแบบมองมุมกลับดูว่า ถ้าถ้าปัจจัยภายในของไทยเราอ่อนแอลงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทัพ หรือความจริงจังของรัฐบาล ผลที่ตามมาอาจจะหมายถึงการสูญเสียดินแดนไปเลยก็ได้ และนี่ก็ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับ ผู้เขียนได้อ้างอิงถึงพื้นที่ที่มีอยู่จริงเลย อย่างเช่นบ้านหนองจาน แล้วก็หนองยาแก้ว เพื่อย้ำให้เห็นว่านี่คือพื้นที่ที่เคยตกอยู่ในความเสี่ยงจริง ๆ และอาจจะรักษาไว้ไม่ได้เลย ถ้าหากว่าความเข้มแข็งจากข้างในของเรามันไม่มากพอ พอไล่เลียงการวิเคราะห์มาถึงจุดนี้ เราก็น่าจะเริ่มเห็นข้อสรุป หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จ ในมุมมองของผู้เขียนคนนี้แล้ว ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในการปกป้องอธิปไตยของชาติกันแน่ นี่คือตรรกะแบบเหตุและผลที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากตามบทวิเคราะห์นี้นะครับ คือกองทัพที่แข็งแกร่ง บวกกับรัฐบาลที่จริงจังในการรักษาอธิปไตยสองอย่างนี้รวมกันจะนำไปสู่ผลลัพธ์เดียวคือ การรักษาดินแดนของชาติเอาไว้ได้นั่นเอง ดังนั้นคำว่าอธิปไตยในบทวิเคราะห์นี้มันจึงไม่ได้มีความหมายแค่สิ่งที่ได้มาตามกฎหมายระหว่างประเทศเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นสถานะที่ต้องใช้ทั้งกำลัง และความเด็ดเดี่ยวของชาตินั้นๆในการปกป้องและรักษาไว้ด้วยตัวเอง และในส่วนสุดท้ายนี้ก็คือข้อความที่อาจจะพูดได้ว่าตรงไปตรงมาและทรงพลังที่สุดจากผู้เขียนเลยครับ เป็นเหมือนบทสรุปที่ต้องการจะส่งข้อความนี้ไปถึงคนกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ นี่คือคำพูดปิดท้ายที่ทางผู้เขียนคุณ Chanchai Vision: A Critical Approach to IR ฝากเอาไว้แบบตรงๆเลยนะครับ เป็นการส่งสารที่ท้าทายความคิดของคนที่ยังเชื่อมั่นในกลไกของโลกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบางทีในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำตอบสุดท้ายอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งของตัวเราเองต่างหาก เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อว่า และจุดสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการสร้างความเข้มแข็งของตัวเอง กับการเชื่อมั่นในความร่วมมือระดับโลกเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ เราควรจะวางอนาคตของชาติไว้ที่จุดไหนดี